คุณย่าเห็นเอามากินลูกเมาผมอยากกินด้วยครับ
ได้เลยครับไปหากันสองคน
อ้วนแก
ไปครับ นี่ไงน้องเลมอนคุณย่าเจอต้นแล้วไม่รู้ลูกจะมีหรือเปล่า ตามมาทุกคนตามมาไปหาลูกเป้ากัน ตามมาตามมาไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่า
โอ้โหเดินลุยป่ามามีหรือเปล่าไม่รู้ลูกอ่ะ เฮ้ย มีอ่ะทุกคนเยอะเหมือนกันนะ
ว่าจะเลี้ยงจังไหม โอ้ยลูกหนาบ้านตาลูกแมวเลยเม็ดเนี่ยนั่น
แต่ทางที่เข้าไปนี่ <laughs> หญ้ารกอ่ะ
เอาเลยครับน้องเลมอนคุณย่าได้มาเยอะแล้วครับ
ว้าวโอ้โห
เชื่อว่าเด็กๆทุกคนชอบกินนะ คุณแม่ชอบกินมากตอนสมัยเด็กๆ